ทุกคนวันนี้เราจะไปสวนสนุกกันอยู่ในเกม Toca World อ่ะอ่ะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เข้าไปในโซนตรงกลางก่อนนะ นี่คือสวนสนุก เข้าไปในโซนตรงกลางเลย รอแป๊บหนึ่ง อ่ะเข้ามาถึงโซนตรงกลางแล้ว เดี๋ยวเขาจะมีวงบอยแบนด์สี่คนนะ เขาจะไปเล่นเครื่องเล่นนี้กัน เอาไปไหนอะไปไหน นั่งดินั่ง เอาไปไหนแล้ว นั่งดิ ใช่ แล้วก็อีกสองคนมานั่งด้วย อ่ะมานั่งมานั่ง ว่าส่วนสูงกันหรือยังเอาไม่เป็นไร โอเค นั่งเลย สนุกไหมเดี๋ยวเด็กคนนี้นะคะ เขาชื่อว่าเยลโลเยลโลวีนะคะ แล้วเพิ่งคิดชื่อเมื่อกี้นะคะ เราก็เลยพูดไม่ทัน เขาจะคีบตุ๊กตาเฮ้ยได้ไหมได้ไหมได้แล้วเยลโลวีถือเลย โชว์หน่อย เย้หนูได้แล้ว เอาไปคืนนะ เอาไปคืนนะ โอเค ไปดูข้างๆกันบ้างดีกว่า เอ้าอย่าเพิ่งไปดิ ไปดูโซนข้างๆกันบ้าง นี่จะเป็นเอ่อ roller coaster ปูนะคะ แม่งเขาจะมีคนเล่นน่ารักอ่ะ คนเนี้ยน่ารัก งั้นเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปดีกว่า โซนต่อไปมาถึงแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าแล้วมีวีลแชร์ด้วย โซนเสื้อผ้าแล้วนี้ก็มีร้านขายอาหาร เอาเอาแฮมเบอร์เกอร์เข้ามาทำไมเนี่ย เอาให้กินอ่าอ่าโอเค แล้วนี้ก็จะเป็นเกม แล้วนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์ด้วย ว่าสูงๆแล้วขึ้นได้ค่ะ แง่ ช่วยหยุดให้หน่อยค่ะหยุดให้หน่อย เป็นอะไรจ๊ะ กลัวค่ะ เอาลงมาให้สุดสิคะ โอเค โอ้ไม่เป็นไรนะ ลงมาดีกว่า หนูยังกลัวอยู่เลยค่ะ งั้นก็ไปโซนต่อไปก็ได้นะ ไปโซนต่อไปไหม ยังเหนื่อยอยู่เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวไปรออีกแป๊บหนึ่งแล้วไปโซนถัดไปกัน ไปกันไหมไปกันไหมได้ค่ะ โอเค นั่งเลยไปโซนถัดไปโซน สุดท้าย มาถึงแล้วโซนสุดท้าย ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะ ว่าสนุกเสร็จแล้วขึ้นมาเล่นได้เลย ว้าวสนุกไหมสนุกไหม ไม่กลัวอันเนี้ย เอาไปออกไปไหนอะ โอเค ไป ไปดูอันอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Grace Bubblegum ด้วยนะ